วันนี้ก็กลับมาที่หัวข้อที่สี่ตรงนี้นะคะ ในหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงการรองรับลูกค้าที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่นะคะ เนื้อหาตรงนี้จะอยู่ที่หน้า สิบสาม และหน้า สิบสี่ ค่ะ วันนี้สองหน้าเบาๆ <laughs> นะคะแขกก็แอบเปิดเข้าไปดูแล้วล่ะว่าเนื้อหามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจะเป็นตอนที่เราไม่สามารถที่จะแปลได้อย่างตรงตัวกับคำศัพท์ตรงนั้นจริงๆนะคะอืมดังนั้นแขกก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจณจุดนี้เนาะว่าเฮ้ยทำไมแบบเวลาอ่านไปแล้วเพื่อนๆอาจจะรู้สึกได้ว่าอุ้ยแขกแปลไม่ตรงอะแกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าแปลตรงก็จะไม่เข้าใจนะคะในจุดนี้ <laughs> แขกก็เลยจะขอสรุปเป็นภาษาไทยคร่าวๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจเนาะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ศัพท์ตรงจริงๆเนี่ยก็คือไปฟังกันตอนเก็บศัพท์แล้วกัน โอเค ไปกันเลยนะคะอืมโอเค การรองรับลูกค้าที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลการเอาใจใส่นะคะ ในกรณีลูกค้าที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่ดังหัวข้อที่แสดงต่อไปนี้มาที่ร้านเรานะคะ การที่เราเนี่ยได้มีการรองรับไปด้วยแล้วก็มีความรู้สึกเนาะว่าแบบได้คำนึงถึงเนาะว่าเราสามารถช่วยอะไรลูกค้าได้บ้างเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญนะคะ แต่ว่านะคะเราจำเป็นที่จะต้องดูแลมากถึงระดับไหนกันนั้นนะคะ เนื่องจากแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันเนาะก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ารองรับมากเกินไปขนาดนั้นอืมก็คือไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเยอะในส่วนนั้นนะคะอืมโอเค อันนี้แขกไม่สามารถแปลตรงตัวได้เลยจริงๆ <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยก็คือการที่เราแบบไม่จำเป็นที่จะต้องคิดหนักมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความจำเป็นที่เราจะต้องดูแลเอาใจใส่นั้นแตกต่างกันเราแบบไม่จำเป็นที่จะต้องไปสุดโต่งกับมันขนาดนั้น หรือไปนั่งคุ้นคิดคนเดียวขนาดนั้น อันนี้คือสิ่งที่เขาจะแบบสื่อให้เรารู้นั่นเอง ต่อไปข้อหนึ่งค่ะ ในหัวข้อที่หนึ่งนั้นก็คือลูกค้านะคะที่มีมีลูกมาด้วย มีเด็กๆพาเด็กๆมาอย่างที่ร้านนะคะ โอเค การเคลื่อนไหวของเด็กๆนะคะ ก็เป็นกรณีที่เราเนี่ยคาดการณ์ได้ยาก กรณีเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่เยอะกันเลยทีเดียวเนาะที่เราแบบเดาสถานการณ์ไม่ได้ว่าเด็กจะไปไหนไปซ้ายไปขวานะคะ ดังนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเด็กๆเองเนี่ยจะไม่ได้มีประสงค์ร้ายอะไรหรือว่าตั้งใจที่จะทำอะไรผิดพลาดนะคะ แต่ก็ยังมีนะคะที่แบบว่ามีการทำร้ายข้าวของ <laughs> ในร้านนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะในกรณีที่เหล่าเด็กๆเนี่ยไปสร้างความรบกวนให้กับลูกค้าท่านอื่นๆ ดังนั้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เด็กๆนะคะที่คุณลูกค้าเนี่ยพามาในร้านเนี่ยไปรบกวนลูกค้าคนอื่นๆในร้านด้วยเหมือนกันเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเตรียมที่นั่งไว้ให้สำหรับเด็กนะคะสิ่งนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญค่ะโอเค ต่อไปข้อที่สองนะคะ ลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุนะคะในลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุนั้นนะคะ ก็จะมีในกรณีที่ลืมของนะคะ แล้วก็เกิดอาการทางด้านร่างกายผิดปกติขึ้นมาฉับพลันนะคะอืมแล้วก็มีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นและในกรณีที่ลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ มาที่ร้านคนเดียวนั้นนะคะ เราก็จะทำการเช็คเนาะว่าตอนที่ลูกค้าจะกลับเนี่ยได้มีแบบลืมของอะไรไว้ไหมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในตอนที่เราจะรับหรือว่ายื่นเงินสดให้กับลูกค้านั้นตอนที่แบบเรากำลังคิดตังในแคชเชียร์นะคะเราก็จะปรับไปตามความเหมาะสมเนาะเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยก็เป็นผู้สูงอายุดังนั้นเราก็จะมีการนับเงินนะคะ อย่างช้าๆด้วยเสียงที่ดังใช่เนาะเพราะคนแก่เขาพอแบบอายุมากไปก็ไม่ค่อยได้ยินแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องปรับไปตามความเหมาะสมของเขานั่นเองอืมถ้าเขาไม่ได้ยินเราก็พูดให้ดังขึ้น <laughs> แค่นั้นเอง แล้วก็นะคะ เนื่องจากมีกรณีที่ไม่สามารถมองเห็นตัวหนังสือที่มันแบบว่าเล็กๆได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเตรียมพวกเมนูนะคะที่เขียนด้วยตัวหนังสือใหญ่ๆไว้เนี่ยก็น่าจะดีได้เหมือนกัน โอเค ต่อไปข้อที่สามค่ะ ลูกค้าที่ใช้รถเข็นนะคะ ข้ออะตรงนี้ก็คือชนิดของรถเข็นค่ะในในรถเข็นเนี่ยนะคะก็จะมีรถเข็นแบบมีคนมีคนผลักให้ทางด้านหลังด้วยเนาะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นรถเข็นที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลื่อนได้เองอ่ะให้เพื่อนๆนึกถึงแบบว่าวีลแชร์ที่เขาใช้แข่งกันอะเนาะอืมอันอันที่แบบว่าสามารถหมุนได้เองอ่ะอืมก็จะมีสองแบบเนาะที่เราสามารถหมุนได้เองกับต้องมีคนผลักจากข้างหลังโอเคสำหรับรถเข็นนะคะที่มีผู้พยุงอยู่แล้วเนี่ยผู้พยุงเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าควบคุมเก้าอี้รถเข็นตรงนั้นนะคะสตาฟของร้านก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือในการเคลื่อนไหวตรงนั้น แต่นะคะอีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นเก้าอี้รถเข็นแบบที่ลูกค้าเขาแบบว่าใช้เข็นเองนะคะก็จะมีในกรณีที่มีทางต่างระดับบนพื้นนะคะอืมและก็มีในกรณีที่ไม่สามารถใช้ลิฟต์ได้ ดังนั้นสตาฟของร้านมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องช่วยเหลือในการเคลื่อนไหวตรงนั้นโอเคต่อไปข้ออีกค่ะในการแนะนำลูกค้านะคะไปยังที่นั่งสำหรับคนที่ใช้รถเข็นตรงนี้เนี่ยนะคะโอเคในกรณีที่แนะนำที่นั่งให้กับลูกค้านะคะที่ใช้รถเข็นถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องของความสูงโต๊ะนั้นเราก็จะเคลื่อนเก้าอี้รถเข็นของลูกค้าเนี่ยไปยังโต๊ะทั้งอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ในตอนที่ได้พูดคุยกับลูกค้านะคะที่ใช้รถเข็นตรงนี้เพื่อที่จะสามารถเข้าใจนะคะสีหน้าของอีกฝ่ายเราก็จะแบบว่าหย่อนสะโพกต่ำลงนะคะแล้วก็จะให้สามารถคุยกันได้ในความสูงของสายตาระดับเดียวกันใช่เพื่อที่จะเห็นสีหน้าของลูกค้าได้ชัดเจนเนาะตรงนี้ต่อไปหน้าที่สิบสี่ค่ะข้อสี่นะ ลูกค้านะคะที่มีสุนัขช่วยเหลือมาด้วยนั่นเอง โอเค เขาก็อธิบายนะคะ สุนัขช่วยเหลือตรงนี้ สุนัขช่วยเหลือ อืม ก็จะมีนะคะ เป็นแบบว่าสุนัขสำหรับคนตาบอดนะคะ สุนัขสำหรับแบบว่าพยุงช่วยเหลือไปนะคะ แล้วก็เป็นสุนัขสำหรับคนที่ หูไม่ได้ยิน ซึ่งสุนัขนะคะที่ที่จะเป็นสุนัขช่วยเหลือตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นสุนัขที่ได้รับการรับรองจากนิติบุคคลนะคะที่แบบประเทศนั้นๆเนี่ยเขาได้แบบว่ากำหนดไว้ และได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถกลายเป็นสุนัขช่วยเหลือตรงนี้ได้นะคะ และนะคะสุนัขช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยก็จะต้องถูกรักษาความสะอาดนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะต้องอได้รับการฉีดวัคซีน ยกตัวอย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้าอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ โอเค ต่อไปข้ออีกค่ะ หน้าที่ของการรับเข้าสุนัขช่วยเหลือนะคะ ในกฎหมายของญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเนาะ ก็จะมีผู้คนจำนวนมากนะคะ ไม่ได้แบบว่าเฉพาะเจาะจงนะคะ เข้าออกร้านอยู่เป็นประจำ เขาก็จะมีหน้าที่นะคะ ที่จะต้องแบบว่ารับสุนัขตรงนี้เนี่ย สุนัขที่เป็นแบบว่านำทางเข้ามายังในร้านด้วยเหมือนกันนะคะข้ออุนะคะ เรื่องของการตรวจสอบสุนัขช่วยเหลือนะคะ สุนัขคนตาบอดเนี่ยสำหรับคนที่แบบมองไม่เห็นเนาะ เขาก็จะมีสายคล้องนะคะ เป็นสีเหลืองหรือไม่ก็เป็นสีขาวนั่นเองค่ะและสุนัขช่วยเหลือ แล้วก็สุนัขสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ยินนะคะ ก็จะมีหมายเลขรับรองเนาะ แล้วก็ชนิดของเขาเรียกอะไร สุนัขช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยติดไว้อยู่ในเสื้อกั๊กของสุนัขนั่นเอง ก็จะแสดงเครื่องหมายเหล่านี้นะคะ อยู่ในเสื้อกั๊กของสุนัขเนาะใช่ แล้วก็ผู้ใช้เองนะคะ ก็จะต้องมีใบรับรองด้วยนะคะ ว่า อืมเรามีสิทธิ์ที่จะใช้สุนัขตรงนี้ สุนัขตรงนี้ผ่านการฝึกมาแล้วนะคะ ก็ต้องมีใบรับรองไว้ด้วยเหมือนกันสำหรับผู้ที่ใช้สุนัข โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็จะมีนะคะ ในกรณีที่จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบนะคะว่า การดูแลสุนัขช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยเพียงพอไหมนะคะอืมแล้วก็ใช่สุนัขช่วยเหลือจริงหรือเปล่า อันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบเนาะในกรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบณจุดนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะขอให้เขาแสดงใบรับรองตรงนี้ได้นะคะอืมก็คือลูกค้าของเรานั่นเอง เราก็ถามเขาได้นะเราไม่มั่นใจอะ่ะ สมมุติว่าเขาไม่มีปลอกคอเขาไม่มีเสื้อกั๊กอะไรเงี้ย อืม เราแบบสามารถที่จะสอบถามเขาได้นะคะ ขอใบรับรองตรงนี้ได้เพื่อยืนยันนะคะ สุนัขตัวนั้นก็จะได้เข้าไปในร้านอาหารของเราได้ อืม โอเค ในครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งก็ไม่แรกเนาะที่แขกรู้สึกว่าแขกไม่สามารถแปลตรงตัวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแปลตรงตัวนี่คือไม่เข้าใจนะคะ ตรงจุดนี้ โอเค มาคำนี้นะคะไฮเดียวเก็บศัพท์แล้วนะไฮเดียวก็คือการเอาใจใส่แล้วก็การคำนึงถึงคนอื่นนั่นเอง โอเคฮิจิโอความจำเป็นนะคะโอเคียกซามะลูกค้าไทโอรองรับนะคะซึกิต่อไปชิเมสึแสดงนะคะไฮเดียวอันนี้ก็คือการเอาใจใส่เนาะโอเคผ่านมาแล้วนะคะไลเต็งก็คือการมาเยือนที่ร้านการที่ลูกค้ามาร้านนั่นเองนะคะใบกรณี อันนี้นะคะ何かお手伝いしましょうかก็คือให้ช่วยเหลืออะไรไหมคะอืมให้ช่วยเหลืออะไรไหมคะ อันนี้เป็นภาษาแบบว่าสุภาพนะคะ ขั้นสูงสุด <laughs> โอเค เป็นรูปถ่อมตัวเนาะ โอเคคิโมจิก็คือความรู้สึกโมจินาการะอันนี้เป็นไวยากรณ์นะคะ แขกขอไม่อธิบายไวยากรณ์นะ แขกจะเก็บแค่ศัพท์เท่านั้น โมจิอันนี้มาจากโมจิมัสค่ะอืมก็คือแปลว่าถือหรือว่าแปลว่ามีนะคะ ในกรณีนี้ประโยคนี้มีความหมายว่ามีค่ะ โอเค大切สำคัญทาดาชิถึงแม้แต่นะคะเทโดระดับให้เรียวการดูแลเอาใจใส่นะคะ โอเคโอโมยโคมิถ้าเกิดว่าแปลตรงตัวนะคะโอโมยโคมิตรงนี้จะแปลว่าคิดไปเองนะคะ หรือว่าคิดเอาเองนั่นเองอืม ไทโอ อันนี้การการรองรับนะคะฟุโย อันนี้ก็คือไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่าเราจะลองแปลตรงตัวก็คือการรองรับที่คิดไปเองไม่จำเป็น <laughs> ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแขกแปลมันก็แปลตรงตัวไม่ได้ใช่ไหมเออโอเค มันก็จะกลายเป็นงงๆไปนะคะ <laughs> เราเอาแบบว่า point ของมันก็แล้วกันที่เขาต้องการสื่อสารถึงเราเนาะ โอเค ข้อหนึ่งโอโคซามะสึเระก็คือการพาลูกมาด้วยนะคะโอเคียคุซามะลูกค้าโคโดโมะลูกหรือว่าเด็กๆนะคะอุโงกิแปลว่าการเคลื่อนไหวโยโซกุก็คือการคาดประมาณการเดานั่นเองโยโซกุชินิกุยก็คือเอ่อกะประมาณยากนะคะบายกรณี อันนี้โอคุแปลว่าเยอะค่ะその結果ดังนั้นนะคะวารุกิก็คือเจตนาไม่ดีโอมิเซร้านบิฮิงอุปกรณ์คำนี้นะคะโควาชิเตชิมาอุมาจากโควาชิมัสแปลว่าทำพังนะคะอันคำนี้นะคะมาจากเมวะกุโอคาเคมัสนะคะก็คือสร้างความรบกวนนั่นเองそのためดังนั้นนะคะเซกิที่นั่งโยอิสุรุโยอิชิมัสก็คือการเตรียมนะคะเตรียมอืมโอเคโคเรชะผู้สูงอายุวสุเรโมโนะโอสุรุก็คือลืมของนั่นเองถ้าวาสุเรโมโนะเฉยๆจะแปลว่าของที่ลืมนะคะ การลืมของหรือว่าของที่ลืมทสึเซนฉับพลันนะคะกระทันหันไทโจกะวารุคุนารุก็คือร่างกายเนี่ยก็จะมีอาการที่ไม่ดีนะคะสภาพร่างกายไม่ดีนั่นเองอาการป่วยนะคะเกิดแบบว่าอาการป่วยขึ้นมากระทันหันสภาพร่างกายที่ไม่ดีขึ้นมากระทันหันนั่นเองนะคะคันจิไงก็คือการเข้าใจผิดนะคะฮิโตริเดะโดยคนเดียวโดยลำพังนะคะ確認する確認しますตรวจสอบค่ะไคเคก็คือการคิดเงินนะคะคินเซ็นเงินสดค่ะอุเควาตาชิก็คือการรับการยื่น โอคินะ อันนี้คำคุณศัพท์นะค่ะ แปลว่าใหญ่เนาะ แต่ในกรณีนี้จะแปลว่าเสียงดังนะคะ ถ้าใช้กับเสียงจะมีความหมายว่าเสียงดัง โกเอะ โคเอะนะคะ เสียง ゆっくりとอย่างช้าๆ โอคาเนะเงิน คาโซเอรุ นับนะคะ คูฟู อันนี้ก็คือการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม จีสนะ เล็กๆนะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะ โมจิ ก็คือตัวอักษร โอเค เมนูก็เมนูค่ะ โอเค ไปกันเลย ต่อไปนะคะ คุรุมาอิซุ ก็คือรถเข็นค่ะ อืม เป็นแบบวีลแชร์แบบนี้นะคะ ริโยก็คือการใช้ค่ะ ลูกค้าที่ใช้รถเข็น อืม ชูรุยประเภทนะคะ มันจะมีอยู่สองประเภทเนาะ ไคโจโยอิซุ ก็คือ เอ่อ เก้าอี้รถเข็นนะคะ ที่มีคนพยุงมาด้วย อืม คนดูแลมาด้วยอ่ะ อืม มีมาเป็นเซตนะคะ ก็คือเป็นเก้าอี้ที่แบบว่าเราไม่สามารถเลื่อนให้มันไปข้างหน้าเองได้เนาะ อันนี้จะต้องมีคนพยุงจากด้านหลังนะคะ อืม ไม่ใช่คนพยุงเนาะ คนผลัก คนเข็นจากด้านหลังนั่นเอง อืม อันนี้ก็คือไคโจโยอิซุนะคะ ต่อไป ชิโซชิกิ จิโซชิกิ คุรุมาอิซุ โอเค ก็คือรถเข็นนะคะ ที่เราสามารถเลื่อนเองได้นั่นเอง อืม ไคโจชะ อันนี้ก็คือผู้ดูแลนะคะ ผู้ดูแลที่ติดตามคุณลูกค้าของเรามานั่นเอง โซซะก็คือการควบคุมการบังคับนะคะ ก็คือคนที่เข็นรถนั่นเองในกรณีนี้ ต่อไป โอมิเซะ ร้าน staff ก็คือ staff ในร้านนะคะ พนักงาน อิโด ก็คือเคลื่อนย้ายนะคะ เทสึดา ช่วยเหลือ ฮิตซึโยวะอาริมาเซ็น ไม่มีความจำเป็นนะคะ อิปโปนะคะ อีกฝ่ายหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงกันข้ามกันนะคะ คำนี้ อิปโป อืม อันนี้เจอแล้วเนาะ จิโซชิกิ คุรุมาอิซุ ก็คือรถเข็นที่เราสามารถเข็นเองได้ หมายถึงคุณลูกค้าของเรานะคะ สามารถทำให้มันเคลื่อนที่เองได้ ยุคะ พื้น ดันซะ ก็คือความต่างระดับนะคะ ความต่างระดับตรงพื้น สูงต่ำเตี้ยไม่เท่ากัน เอเลเวตา ลิฟต์ นะคะ ริโยใช้ ริโยเดคิไน ใช้ไม่ได้นะคะ โอเค เซคิ ที่นั่งนะคะ คาตะ อันนี้ไม่ใช่วิธีการนะคะ แต่หมายถึงคน เป็น เป็นคำสุภาพนั่นเอง อันในก็คือแนะนำนะคะ อืม โอเค เทบุรุโตะ ทากาสะ ความสูง มนได ปัญหา โซโนมามะ ทั้งอย่างนั้น เทบุรุนิสึเกมัส ก็คือ เอ่อ เอาไปติดไว้กับโต๊ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าแปลตรงๆนะคะ <laughs> อืม ในกรณีนี้ก็คือ นำรถเข็นนะคะ ไปยังโต๊ะนั่นเอง ฮานาชิโอซุรุ ก็คือพูดคุยนะคะ โทกิ ตอน เฮียวโจ สีหน้านะคะ อารมณ์ สีหน้า โอตาไก ของอีกฝ่าย โคชิ ก็คือสะโพกนะคะ อันนี้มาจากคำว่า โอโทชิมัส ค่ะ ทำให้ตกลงนะคะ ทำสะโพกให้ตกลงก็คือการหย่อนสะโพกลงนั่นเองนะคะ โอเค โอนาจิ เหมือนกัน ชิเซน สายตา นะคะ ระดับสายตาเหมือนกัน ความสูงของระดับสายตาเท่ากันนั่นเอง ทากาสะ ความสูงเนาะ ฮานาชิกะเดคิรุ สามารถพูดคุยกันได้ จบไปแล้วค่ะ ยี่สิบสาม นาทีนะคะ โอเค บายบายค่ะ เราเจอกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ